สวัสดีครับคุณชมคนอยู่กับผมพลพันธิการาดอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่วีคที่ผ่านมาทางกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลก็ได้ประกาศผลรางวัล Thailand Car of the Year 2022เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งทางผมเองก็ได้เข้าร่วมการประกาศรางวัลในครั้งนี้ด้วยและในวันนี้ผมจะขอมาเปิดเผยรางวัลรถยนต์ทั้ง87รางวัลที่คว้า Car of the Year 2022ในปีนี้กันครับ แต่ก่อนอื่นเลยผมต้องชี้แจงก่อนนะครับสำหรับรางวัล b i k of the Year 2022นั้นทางผมเนี่ยได้นำเสนอขึ้นไปทาง Channel Motor Rival เป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดใครยังไม่ได้รับชมก็กดดูที่ปุ่มตัวไอทางด้านขวาบนหรือลิงก์ทาง Description ด้านล่างได้ครับและเพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาเริ่มกันที่รางวัลที่1เลย Best Sedan Under 1,000cc Nissan Almera Sporttech GL สองเบสซีดานอันเดอร์พันสามร้อยซีซีเมอร์เซเดสเบนซ์ A สองร้อย AMG ดินามิกสามเบสฮัชแบ็กอันเดอร์หนึ่งพันซีซีฮอนด้าซิตี้ฮัชแบ็กหนึ่งจุดศูนย์เทอร์โบ RS สี่เบสฮัชแบ็กอันเดอร์หนึ่งพันสามร้อยซีซีมาสด้าสองหนึ่งจุดสาม SP ห้าเบสซีดานอันเดอร์พันห้าร้อยซีซี MG ห้าหกเบสซีดานอันเดอร์พันหกร้อยซีซี ฮอนด้าซีวิกหนึ่งจุดห้าเทอร์โบ R S เจ็ดเบสฮัชแบ็กอันเดอร์หนึ่งพันหกร้อยซีซีฮอนด้าซีวิกฮัชแบ็กหนึ่งจุดห้าเทอร์โบ R S แปดเบสซีดานอันเดอร์สองพันซีซี BMW สามสองศูนย์ L I Luxury เก้าเบสฮัชแบ็กอันเดอร์สองพันซีซีมาสด้าสามฮัชแบ็กสิบเบสดีเซลซีดานอันเดอร์พันหกร้อยซีซีมาสด้าสอง X D L สิบเอ็ดเบสไฮบริด e ซีดานอันเดอร์พ e ันห้า e ร้อยซีซีพัน e ด้าซิตี้ e-hvrs สิบสองเบสไฮบริดฮัชแบ็กอันเดอร์พันห้าร้อยซีซีพันด้าซิตี้ฮัชแบ็ก e-hvrs สิบสามเบสไฮบริดซีดานอันเดอร์หนึ่งพันแปดร้อยซีซีโตโยต้าโคโร拉อัลติส h-e-v premium สิบสี่เบสไฮบริดซีดานอันเดอร์สองพันซีซี บีเอ e, ็มดับเบิลยูสามสามศูนย์เอเอ็มสปอร์ตสิบห้าเบสไฮบริดซีดานอันเดอร์สองพันห้าร้อยซีซีเล็กซัสไอเอสสามร้อยเอชเอฟสปอร์ตสิบหกเบสไฮบริดมิดไซซ์ซีดานอันเดอร์สองพันซีซีวอลโว่เอสเก้าศูนย์รีชาร์จทีแปดออร์บิวเดรฟสิบเจ็ดเบสไฮบริดมิดไซซ์เอสเจ็ดอันเดอร์สองพันซีซีออดี้เอฟายสปอร์ตแบ็ก 45 TFSI Porto S, 4, 5, TF SI, S Line Black Edition 18. Base Hybrid Midsize Sedan Under 2500cc Toyota Camry 2.5 HEV Premium 19. Base Hybrid Luxury Car Lexus LS 5 0 0 H Executive Plus ย 20. Base Hybrid SUV Under 1500cc Honda HRV EHEV RS 21. เบสไฮบริด SUV อันเดอร์พันหกร้อยซีซีฮาวาลเฮสซิกไฮบริดอัลตร้ายี่สิบสองเบสไฮบริด SUV อันเดอร์พันแปดร้อยซีซีโตโยต้าโคโรลล่าครอส HEVGR สปอร์ตยี่สิบสามเบสไฮบริด SUV อันเดอร์สองพันซีซีวอลโว่ Xc หกศูนย์เรชาร์ดปลักอินไฮบริดยี่สิบสี่เบสไฮบริด SUV อันเดอร์สองพันห้าร้อยซีซี lexus nx 4 5 0 h plus f sport 2 5 b a s b e hybrid luxury suv mercedes benz gle 3 5 0 de 4 m a t i c exclusive 2 6 b a s b e midsize sedan under 1 8 0 0 cc honda accord 1.5 turbo el 2 7 b a s b e midsize hatchback under 2 0 0 0 cc bmw 6 3 0 i g t m sport ยี 28, Base ่สิบแปดเบสมิดไซซ์ซีดานอันเดอร์สองพันห้าร้อยซีซีเจอร์ตาแครเมอรี่สองจุดห้าพรีเมียมยี่สิบเก้าเบสดีเซลมิดไซซ์ซีดานเมอร์เซเดสเบนซ์ E สองสองศูนย์ D AMG สปอร์ตสามสิบเบสดีเซลลักชูรี่ BMW เจ็ดสามศูนย์ LD S Drive M สปอร์ตสามสิบเอ็ดเบสสปอร์ตซีดาน BMW M สามสี่ศูนย์ I สามสิบสองเบสสปอร์ตคูเป้โตโยต้า GR สุปราสามสิบสามเบสสปอร์ตฮัชแบ็กออเดรีย RS โฟร์อะวองพอร์ตโร่สามสิบสี่เบสสปอร์ตโรสเตอร์ BMW เซซี่ M สี่ศูนย์ไอสามสิบห้าเบสซูเปอร์คาร์อันเดอร์สามพันห้าร้อยซีซี BMW M สี่ Competition สามสิบหกเบสซูเปอร์คาร์โอเวอร์สามพันห้าร้อยซีซี เบลลี่คอนติเนนทัล GT V แปดสามสิบเจ็ดเบสอีวีซูเปอร์คาร์พอร์เช่ไทคอนโฟล์คลอสทูเรสมอสามสิบแปดเบสทรีดออร์อีวีแฮชแบ็กมินิคูเปอร์เอสีสามสิบเก้าเบสไฟฟ์ออร์อีวีสปอร์ตแฮชแบ็กโอลาร์ฟูดแคทอัลตร้าห้าร้อยสี่สิบเบสอีวีเอสยูวีบีเอ็มดับเบิลยูไอเอ็กสามเอ็มสปอร์ต 41. b a s E.V. Luxury S.U.V. Audi e-tron Sportback 55 Quattro S-Line 42. b a s e M.P.V. Under 1,600cc Mitsubishi x p a n d e r 43. b s บสด e เ e l M.P.V. g i er a Carnival 44. b a s e Hybrid M.P.V. Under 2,500cc Lexus LM 300h 45. เบสลักชูรี Pro ่ MPV Mercedes-Benz V สองห้าศูนย์ AMG สี่สิบหกเบสเทสโตร SUV อันเดอร์หนึ่งพันสองร้อยซีซี Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปดสี่สิบเจ็ดเบสเทสโตร SUV อันเดอร์หนึ่งพันสี่ร้อยซีซี Mercedes-Benz GLA สองร้อย Progressive สี่สิบแปดเบสเทสโตร SUV อันเดอร์หนึ่งพันห้าร้อยซีซี Suzuki XL เจ็ด สี่สิบเก้าเบสเจ็ทโกล SUV อันเดอร์พันแปดร้อยซีซีเบอร์โจอหกสามศูนย์ศูนย์แปดห้าสิบเบสเจ็ทโกล SUV อันเดอร์สองพันซีซีมินิ JCW Countryman All Four ห้าสิบเอ็ดเบสเจ็ทโกล SUV อันเดอร์สองพันห้าร้อยซีซี Audi RS Q3 Sportback Quattro ห้าสิบสอง เบสเบตโร่ S.U.V. อันเดอร์สามพันซีซี Porsche Macan S ห้าสิบสามเบสดีเซล S.U.V. อันเดอร์สองพันซีซี BMW X3 Xdrive สองศูนย์ D M Sport ห้าสิบสี่เบสดีเซล S.U.V. อันเดอร์สองพันห้าร้อยซีซี Mazda CX-8 Skyactive D 4WD ห้าสิบห้าเบสลักชัวรี่ดีเซล SUV over สองพันห้าร้อย cc BMW X7 xDrive สามศูนย์ D M Sport ห้าสิบหกเบสทูวิลล์ไดรฟ์พิกอัพ under สองพัน cc Isuzu D-Max ห้าสิบเจ็ดเบสทูวิลล์ไดรฟ์พิกอัพ under สองพันห้าร้อย cc Ford Ranger Street Special Edition ห้าสิบแปดเบสทูวิลล์ไดรฟ์พิกอัพ under สามพันสองร้อย cc โตโยต้าไฮรักเรโวดีแคปสี 59, ่คูณสองแซดอิดิชั่นสองจุดแปด G R S A T ห้าสิบเก้าเบสโฟวิลไดรฟ์พิกอัพอันเดอร์สองพันซีซีฟอร์ดเวนเจอร์แรปเตอร์เอ็กซ์หกสิบเบสโฟวิลไดรฟ์พิกอัพอันเดอร์สองพันห้าร้อยซีซีนิสสันโนวาร่าโฟวิลไดรฟ์โฟร์โฟร์เอ็กซ์เจ็ดเอทีหกสิบเอ็ดเบสโฟวิลไดรฟ์พิกอัพอันเดอร์สามพันสองร้อยซีซี Isuzu D-Max V-Cross 4x4 62 Base High Lift Pickup Under 2,000cc Ford Ranger FX4 Max 63 Base High Lift Pickup Under 2,500cc Mitsubishi Triton h l e t e GT AT 64 Base t p v Diesel 2-wheel Drive Under 3,200cc Isuzu MU-X 65 เบสดีเซล4วิลล์ไดรฟ์ PPV อ er ันเดอร์สองพันห้าร้อยซีซีนิสสันเทอร่า MC สองจุดสาม4วิลล์ไดรฟ์เจ็ด AT หกสิบหกเบสดีเซล4วิลล์ไดรฟ์ PPV อันเดอร์สามพันสองร้อยซีซีโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สี่คูณสี่ไฮเพิร์เฟิร์ส GRS หกสิบเจ็ดเบสดีไซน์ MPV คุนได้สตาริเอร์หกสิบแปดมอสต์พ popula พิกอัพไอซุสุ D-Max 69. most valuable eco sedan mitsubishi atrash 70. most valuable p p v mitsubishi pajero sport elite edition 71. most valuable f o r wheel drive pickup mitsubishi triton 4x4 72. best technology p h e v mitsubishi outlander 73. most valuable s u v SUV, subaru outback ไอไซต์เจ็ดสิบสี v, ่สปอร์ตี 77, SUV, ้ไลฟ์สไตล์พิกอัพฮิสุสุเอ็กซ์ซีรีส์เจ็ดสิบห้าเบสไฮเทคแอนด์เซฟตี้พพวีฮิสุสุมิลเอชเจ็ดสิบหกเบสอีโคเฟลีพิกอัพฮิสุสุดีแม็คเจ็ดสิบเจ็ดเบสเพอร์ฟอร์แมนซ์คอมแพคเอสยูวีมาสด้าซีเอ็กซ์สามสิบเจ็ดสิบแปดเบสเพอร์ฟอร์แมนซ์พิกอัพมาสด้าบีทีห้าศูนย์เจ็ดสิบเก้า เบส์เพอร์ฟอร์แมนซ์สปอร์ตคาร์พ orsche เก้าหนึ่งหนึ่ง carrera แปดสิบเบส์เพอร์ฟอร์แมนซ์สปอร์ตคูเป้ audi tt rs quattro แปดสิบเอ็ดเบส์เซลลิงแบรนด์ toyota แปดสิบสองเบสเอ็กพอร์ตแบรนด์ toyota แปดสิบสามเบสฟูลอีโคโนมีอีโคคาร์ nissan mirage แปดสิบสี่เบสฟูลอีโคโนมีพิกอัพ under สองพันห้าร้อยสี่สี่ อิซุสดีแมปแปดสิบห้าเบสฟลูเอลอีโคโนมีพิกอัพอันเดอร์สามพันห้าร้อยซีซีโตโยต้าไฮลัก์เล8ว b แปดสิบหกเบสอีวีสเตชันเว a ร์กอนเอ็มจีอีพีพลัสแปดสิบเจ็ดเบสไฮเทคไฮบรวาวาลโจไลออนอัลตราก็จบลงแล้วนะครับกับ87รางวัลที่คว้าคา r o ออฟเ Year ยร2 2ในปีนี้ ต้องบอกว่าโอ้โหรางวัลเนี่ยเยอะแยะมากมายแบบแจกจ่ายแคตชิกรีลงมาที่พิกัดซีซีย่อยๆลงไปและก็อาจจะมีรถที่คว้ารางวัลซ้ำกันในทั้ง87รางวัลนี้อีกด้วยก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะไปพบรถตัวจริงๆทั้งหลายเหล่านี้ก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้ที่งานมอเตอร์โชว์2 0 2 2ที่จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่23มีนาคมนี้เป็นต้นไปและสุดท้ายครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมในคลิปนี้และก็ฝากนะครับติดตามช่อง n e ทพิปเป P รพีนี้ไว้ด้วยครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆวันนี้ผมพนพันธิประร,ราชขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ